สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อไผ่ ดาวดินเผยลูกชายล่ออุ๊ หฤทัยแสดงธาตุแท้ เรียกได้ว่าแรงจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์สำหรับกรณีรายการถามตรงๆกับจอมขวัญที่มีการดีเบตในหัวข้อไขทางออกวิกฤตการเมืองระหว่างนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ ดาวดินและอุ๊ หฤทัยม่วงบุญศรีจนกลายเป็นกระแสที่มีการพูดถึงอย่างร้อนแรงในโลกโซเชียลมีเดียโดยวิบูลย์บุญภัทรรักษาพ่อของไผ่ ดาวดินโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กถึงเรื่องราวดังกล่าวความว่าครอบครัวเราดีใจที่ไผ่ไปเวทีจอมขวัญปะทะกับอุ๊เราไม่เห็นด้วยที่หลายคนแสดงความคิดเห็นว่าไผ่ไม่ควรไปหากใครชอบสังเกตไผ่ไม่ทะเลาะกับอุ๊แต่ไผ่พยายามใช้เวทีนี้ให้สังคมเข้าใจอะไรเราชอบส่วนอุ๊ไร้สาระและไผ่ได้ล่อให้อุ๊แสดงธาตุแท้อย่างสุดๆแล้วใครว่าไผ่อย่างไรครอบครัวเราชื่นชมไผ่อย่างไรก็ตามทั้งคู่แม้จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันหลังม่านก็ยังสามารถพูดคุยและจับมือกันได้เรียกได้ว่าถึงแม้หน้าจอจะเดือดแต่หลังจบรายการทั้งคู่ก็จับมือกันด้วยดีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ